ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน WarZ AmazonZ ผมก็จะมาจัดเซต50ไปเล่นหน่อยละกัน คือแบบเห็นคนดูขอมาเฮ้ยพี่ WarZ อะพี่ WarZ หายไปไหนพี่ จัดไป เดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่นให้ดูเลยโซนนี้แหละครับมันมีคนเยอะสุดละ ช่วงนี้ก็เสียใจกับเด็กๆน้องๆหนูๆที่ไม่ได้ไปร้านเกมด้วยนะครับเพราะว่าพอดีแบบ ร้านเกมแม่งปิดไงโควิดไงขอเสียใจด้วยนะกันไม่แปลกๆทำไมวะคนน้อยลง ก็ว่าอยู่ปิดร้านเกมโควิดปะเนี่ย อ่ะ ซักแม็กก่อนซักแม็กก่อน เฮ้ยเยอะเยอะเยอะเกินไปปะวะเยอะเยอะจริงเยอะจริง เฮ้ยเยอะจัด
พี่หน่อยใครก็ได้ครับพี่หน่อยครับ
2-3ตัวไปละ
สองเพื่อน
โอเคเพื่อนโอเค
จะตายครับจะตายแต่ว่าผมยังไหวนะ
อะไรครับพี่น้อย
มาครับอยู่ในเกม WarZ เฮ้ยโห เหมือนไม่คุ้มนะผมเจ็บนะ ไม่แตกเฉยปืนผมไม่ดีหรือว่าอะไรวะ แตกจะแตก โทษทีเอาผมลงยากหน่อย คือมันผมมันระดับปรมาจารย์แล้วว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไรเนี่ยตึ๊ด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 อยู่ด้านบนเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้ว่าปืนอะไรอ่ะ
พี่หน่อยครับใครก็ได้ช่วยหน่อยครับ
ทุกเม็ดทุกเม็ดมาดิ
อยู่ตูด อ๋ออ๋อ
มาดิครับทุกเม็ดอ่ะทำไมหรอ
ใช่ พี่ชาย
โอ้อิ่มอิ่มครับอิ่มลงตึกได้มา2เซตชิวๆที่นิวยอร์ก ได้มา2เซตอะครับ
ถ้ามีดโก้แตกซะ
ทำไมหรอครับหารสวนแตกดิครับรออะไรอะ คือมันเป็นใครมันจะแบบคือพวกระดับชั้นต่ำอะมันไม่ไหวกับผมหรอก
โยมีดโง่ หาตีครับพี่ชาย ชายครับพี่ครับ
เฮ้ย
หาตีครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ยมาหิวของ <laughs>
ครับ ครับ
ใส่ทุกเม็ดใส่ทุกเม็ด ดีเอามีด150มาเสียบผมมาครับคิดดูละกันโตๆกันละ
พี่ชายตีผมวันนี้พี่ชายไม่ผมนะ
ดูดิไม่ไหวต้องเอามีด150ออกมาแบบเสียบผมเนี่ยคือมันไม่ไหวไอ้เนี่ย
ครับ
ชิวๆที่นิวยอร์กเลยอ่ะ ผมแบบวัดเชิงตึงก็ไม่มีใครไหวกับผมนะเนี่ย ผมแม่งคมไง แต่รู้สึกว่าซีแม็กเราหมดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอามีด150มาหวดก้าวออกเปล่า
มาจัดมา
เท่านั้นอะบอกเท่านั้นอะ150ก็ออกเปล่า
สวัสดีครับ
ปุ๊บปุ๊บโยกโยกมาไอ้มามันจะไปดักผมฝั่งนั้น
โอ้ยมีคนเล่นมีดว่ะ
เจ็บมาเจ็บ
ซอยยับเลย แล้วมันคือทนายอะไรมันคืออะไรพี่ชาย ที่แม่งโคตรเฟี้ยวกันเจียวเงาะเลย
ใส่ทุกเม็ดใส่ทุกเม็ดไออาร์มใส่ทุกดอก ใส่ทุกดอกบอกเก่งได้มาเซตหนึ่งครับเข้าโซนดิครับรออะไรอ่ะ
ปืนอะไรวะพี่ชาย โอ้ ไอ้เท่ แม่งโคตรเฟี้ยวเลย
บัตเตอร์ฟักบัตเตอร์ฮิล ไอนาโตเสียมาให้ผมละเยอะนะไอนาโตเสียให้ผมเยอะนะ
มากี่เปอร์เซ็นต์ damage เท่าไหร่วะพี่ชาย แรงเนาะ
ต้องมากู้สถานการณ์คืนนะจากร้ายเป็นดีนะ
กู โหพี่ชายก็พูดเกินไปเปล่าพี่ชายก็บอกน้องหน่อยเลยเวลา
เล่นแค่เซตง่ายพอแล้วครับไม่แบบเซตง่ายมันก็ไม่มีคนไหวกับผมละ
ใช่ไหมพี่ชาย
ไม่ต้องจำเป็นต้องไปตบคนหรอกครับ
ชาย ปืนมันแรงว่าพี่ชาย
เฮ้ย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 
ไม่แรงครับ ไอ้เชี่ยไม่เชื่อหรอกพี่
โอ้ยยังไม่โดนเลย
ปืนวิดเอสใช่ละวะ
ยิงลง 60อ่ะโอ้ยพี่ชายรู้จักหรือเปล่า
ขึ้นตึกขึ้นตึกครับขึ้นตึก
เล่นแต่มีดกูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย เออกูเบื่อแม่งแล้ว ไอ้เหี้ยยิงกูไม่ยิงเย็นเลย
ไอ้มาไม่แตกเฉยเลยงงนะ
เฮ้ยเฮ้ยฟันหักข้อมึง
ไอ้มามันไม่แตกแต่ว่าไอ้อาร์มมันงง
คิมแม่งเลย
ดิไอ้นี่มาอีกแล้ว
มึงเจอดาบลาเซอร์
นี่ไงไม่ให้ย่อครับไม่มีพันธมิตรครับไม่มีพันธมิตร
เฮ้ย
ไอ้นาโตะมาอีกแล้วครับไอ้นาโตะมาวะ นาโตะโปรเทคมันนานจังวะ เจ็บเจ็บ ผมมาเจ็บจัดเลย
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
มาดิ
กูแตกเลยจะแตกอยู่ละ เออ ราชาเป้า
มีหัวร้อยมาหาแลกตัวครับ
อิ่มอิ่มอิ่มครับเข้าโซนดิครับ
มีหัว 500 ไหล
รออะไรอ่ะ
มีหัว500 ไหลหาแรงตัว
แม่กูตายเลยแต่ไม่เป็นไร
สองเซตนะสองเซตนะงง
เจสวัยรุ่นซิมบับเว
มีหัว500ไหลหาแลกตัว
วัยรุ่นซิมบับเวจัด
มีหัว 500
สองเซตนะงงนะครับงงนะ
วัยรุ่นซิมบับเว
โอ้โห
อย่าที่ขอร้อง
ได้มาอีกแล้วอ่ะ อิมเป้เลย
จะไปแกล้ง
มี
อ่ะ
แกล้งเขาเหี้ย
ปืน
ไอ้อาร์มนี่โหดจริงๆเลยว่ะไอ้นาโตะของหมดปะเนี่ย
วัยรุ่นซิมบับเว <laughs> มีปืนยากหาแลกหัว
ไอ้นาโตะของหมดปะเนี่ยครับ
ไม่มีอะไรเลย
มีปืนยากหาแลกหัว
หยอกหยอก มีหน้าหาไป ไป
มีหัวเอ้ย
ขอโทษ
ดูดินาโตะของหมดเลยอ่ะ
มีปืนยากหา แลก
มันไม่ไหวกับผมอ่ะ เกินไปปะวะ
มี
ไม่น่าเล่นตึงเลย
ยากหาแลกหัว
ไม่น่าเล่นตึงเลยนี่ไง
มีเหียแล้วครับ
พอดีเลย
มีคำหาแล้วกระดอ
แตกครับผมแตก เนี่ยไม่ต้องพวกหิวโหย ไม่มีคนยิงครับ
พยายามจะเขินเราจะเย็นเข้ามา ตอนเธอที่จริงๆเธอ
ตาย
ได้ปืนมา3บอกแล้วอ่ะ
เข้ามา คนเก่งช้างมันไม่เคยเข้าใจ
ผมไม่น่าเล่น5เป้งเลยเมื่อกี้ แต่ว่าผมก็ได้แบบ
ไอเธอได้ยินว่ามิน
เซตมาเยอะอยู่
ไปแล้วจ้าใช่
เพลงไปเธอได้ยินเธอได้ยินเพลงมันก็ทรมานที่พยายามจะยินเองและแน่ใจฉันก็ใช้ไม่ได้
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคน 50 ใหม่อยู่ด้านบนตึกครับ
เว้ย
เราก็จะไปซัดเต็มมันครับท่านผู้ชม
ที่ไอเดินมาในแขนซ้าย right now
ไม่ขยันหอนะเฮ้ย
เฮ้ยร้องเพลงไม่ได้หอน
เนี่ยมันยิงอยู่ตรงเนี้ย
ขอโทษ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 
ด้านบนหรือล่างล่างผมก็ไม่รู้อ่ะ
บอกว่าร้องเพลงเราไม่ได้
อุ้ยโดนเหี้ยอะไรวะจะตายแล้ว
นี่ไงนี่ไง
หาตี้ครับหาตี้ปาดหน้าโซน
เออใช่ครับ
หาตี้ปาดหน้าโซนครับหาตี้ปาดหน้าโซน
ซาเกะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม
มีเหียหาแล้วกระดอ
เฮ้ย
ยิงก็ไม่ได้อีกแล้ววะ
เที่ยพอดีเลย
ตีมั่วแม่งเลยแล้วกัน
ที่นะครับ
มาดิอยากโดนเสิร์ฟหน้าว่ะมาดิหาต้องต่อยครับต้องต่อยครับ
เฮ้ยผมแตกว่ะเฮ้ย
ต่อยครับ
เฮ้ยผมไม่แหวกกับมันได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวต่อย
ไอ้เกะเกินไปไอ้ซาเกะเกินไปละเกินไปละ
มาดิ
ไอ้ซาเกะเกินไปครับผมต้องแก้ครับ
ออกมาดีมนุษย์มอเบ
อะไรวะ
วันนี้กูยิงไงพูด
ไอ้ซาเกะเกินไปนะเกินไปนะ
ยิงไม่โดนเลยวะ
มึงก็ตอบ
โอ้ไม่เอาของมาเก็บแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่ใส่มะม่วงเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะรอรูดตูดมันอ่ะ อุ้ย รูดตูดไหมล่ะครับโดนอะไรก็ไม่รู้ตายเลย
วัยรุ่นซิมบับเว
เฮ้ยไอ้ซาเกะแบ่งของให้นาโตะอยู่ครับใช่หรือเปล่าวะ
อยู่ตาย
มาจัดของลง
ยาฮูและชัปโป
ซาเกะไปไหนแล้วอ่ะ
อยากโดนเจอว่ะแม่
โหยิงมันไม่โดนสักนัดเลย
เฮ้ยซาเกะมีพวกปะวะ
มาเจอกูมาตึงไปละไอ้นรกมาดิไอ้โก้ มาดิเมื่อกี้มึงแพ้ กูมึงฟังไปกับกูไหมเฮ้ยกูถาม เฮ้ย เฮ้ย ถาม
คือมันแบบต้องดีดเอามีดมาจริงๆว่ะทุกคน มันต้องไปดีดเอามีดมาว่ะทุกคน มันต้องไปดีดเอามีดมาว่ะพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ เกินไปครับ มันเกินไปละ นายทำให้ฉันดูแย่ ฉันจะเสียบ ลงไปโซนเดิมครับ นายเกินไปนายเกินไปละ
ใครตายวะ
เฮ้ยตีมาดิ นายชุบชื่ออะไรชื่ออะไร17 17ลมสีลมสี
มาดิครับ มาดิ ผมมามีดมาละ มาเถอะ
เฮ้ยไอโปลิโอ
เราแม่ง เยียอยู่ละ
โปลิโอ โปลิโอ
ใครได้ของกูอ่ะ
โปลิโอเก็บของเลยอ่ะไม่ได้นี่หว่า
มาดิ มาดิ ผมมามีดมาเสียบ มารอเสียบเลย
มันไม่ได้ถือ
เฮ้ย
แตกสวยพี่สวยแตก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 เฮ้ย ยากไกเก็บไกเก็บ
อุ้ยจะตาย
เพื่อนระวังเพื่อนมาช่วยกูดิมาช่วยกูดิมาช่วยกูดิเพื่อน ตายแน่เพื่อน
เฮ้ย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 มันมีคนไปว่ะ
ช่วยดิเพื่อน
อุ้ย
ป๊อปเวไปดิเพื่อนไอ้เหี้ยไม่มีใครกล้ากับเราเลย ป๊อปเวไปดิ
เย็ดเย็ดเย็ดปาดหน้องปาดตึงหน้าโซน
แล้วมันขึ้นยัง
สปอร์ตดีดีของบีสปอร์ตดี
โดนโดนโดน เอากูมาห้องปิดเพื่อนอยู่ข้างบนเพื่อน
ดีมาดิฮัลโหล
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
โอ้ยจะเป็นหมู่คณะเลย
เพื่อนกูตาย
มาดิ มาดิครับ ได้มาเซตหนึ่งนะ
ก่อนที่อะไรอีก
จี้ไปดิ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 
บอกเลยได้มาเซตหนึ่งอ่ะชิวๆเลยอ่ะ มีเซตมีของเล่นละครับ
ไอ้เหี้ยตะกี้คนตะกี้ อยากกดมากระพริบอยู่
มีของเล่นแล้วครับ ทำไมหรอ
แม่งมันเกินไปมันเอามีดมาฟันกูเพื่อน
<laughs>
มาตายต่อหน้ากูเลยเพื่อน
เอ้ยมันบอกเฮ้ยมันเกินไปมันมีมาฟันกูอะไรประมาณเนี้ย
กดหัวจากอะ กูโดนเพื่อนกูโดนเพื่อน
เก็บร่วงแล้วกู
เคนไปปาดหนองปาดเชิงตึงอยู่ด้านบนอ่ะ
ระบางนะ ดักคนเข้าโซนดีกว่า
เออดักคนเออตัวละครมึงซื้อมาเหรอเพื่อน
เพื่อนกูตายเพื่อน
ได้ฟรีได้ฟรี
ไอ้เหี้ย
วะ
เพื่อนมึงมีหัวอะไรเพื่อนกูไม่มีตัวเล่นเลย
ซื้อมาซื้อมา
กูใส่เดียว
เท่าไหร่
200
เก็บมาหมดครับ ช่วงนี้หิวโหย
มีหัวอะไร
300กว่า
ไม่มีแล้วเพื่อน
<laughs> อิ่ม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 
เฮ้ยฟัน
ทีนำมาแสงไล่ก็ได้
เพื่อน
ฉันไม่
อิ่มว่าอิ่มว่า
มีหัวอะไรไหม
เย็ดเย็ดเย็ดมันก็นัวเกินนะ
มันยิงใครวะกูไม่เห็นคนเลย
เดี๋ยวเอากระปูปิกาจูไปเก็บก่อนครับมันแรงอยู่กระปูปิกาจูน่ะ เย็ดเย็ดเย็ด
แต่หัวรันดุโต๊ะ
เพื่อนไม่ของ
บอกหัวดิเอา
แต่เปลี่ยนโปรวันนี้ใช่ไหมวะ
ฮัลโหลเพื่อน
มาดิมาดิ
ไม่ได้เป็นยูเซอร์
เราต้องขึ้นร่างไหนนั่นเพื่อน เฮ้ยดิคอมเมนต์
บอกนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเหลือไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอในคิดเห็นไรยังไม่ต้องของกู
มาดิครับมาดิ ไอ้มาไม่ไหวกับผมอ่ะเก็บมีดละกัน
กัดของกดบ้าน
ดูดิกาดยิงทุกเม็ดอ่ะไม่แตกได้ไงเนี่ย
มีเที่ยอะไรปัดวะ
มาผมจะทำท่าแบบเอาของนะ
ก็นี่ไงไอ้เฮียนี่
แล้วมันจะเอามาตบผมเว้ย
ก็มึงเนี่ยอ๋อ
ทุกเม็ดใส่ทุกเม็ดใส่ทุกเม็ด
ไอ้นี่เดินไม่ออกเลย เฮ้ยสามครั้งตายมีเที่ยคนแรง
นี่ไงเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะแต่เก็บอาการ
เฮียคนแรง
เพื่อนกูโดนยากรรมแล้ว
เจ็บนะไอ้นี่วัดเชิงนะ
กูโดนสองไปแล้วนะมึงโดนอันนี้ก็แตกแล้ว
ขอโทษกูช่วยไม่ได้ขอโทษ
เอ้ยมึงลุมดิ้นใหม่ที่ไอ้บีหนึ่ง
บีหนึ่งหรือบีสอง
ตี
ไอโต้ไอโต้ไอโต้ ไอโต้ลงมา
เพื่อนกูรักเก็บของเพื่อน
นี่แกงมาแล้วแกงแม่งมาแกงแม่งมาเก็บดิครับแกงแม่งมา
ไอ้เบิร์ดครับ
เรื่องมีคนแรง
เพื่อนกูตื้อเหี้ย
มาดิไอ้เหี้ยไอ้ไซตะมานี่แม่ง
แจก
เจ็บแต่แม่งแตก
แป๊บนึงเพื่อนกูไม่มีเซ็ตเล่น
ไม่เอาไม่แจกแล้วเที่ยตาม
ดูดิมันแบบโผล่ไปกิ๊ดเดียวอ่ะ อุ้ย อย่าผมแตกว่ะทุกคน
ในบัตรมันดีไม่เข้า
ให้เซตมันก็ถือว่าอึดอยู่
มึงใส่เซตอะไร
เฮ้ยเซตผมแตกไปหนึ่งเซตเพราะแบบไอไซมะนี่แหละครับปะไปนัวตึกดีกว่าไปหาเซตมาเพิ่ม ไปหาเซตมาเพิ่มครับไปนัวตึกไปนัวตึก
เดี๋ยวมึงได้หาแน่
เยสเยส
ปึ๊บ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 
เอ๊ะ สเต็ปเข้ามาว่ะเฮ้ย
แล้วเก็บตาย
อะไรจ้าน้องชายน้องรักน้องเลิฟ
มีดไม่แตก
เยอะมี
ลองใส่
กูเข้าเซฟได้
มาอยู่ไหนวะ
เพื่อน
โอ้ตายครับมันเอามีดมาจับเสียบผมว่ะทุกคน
เฮ้ย
มาดิ
ผมวัดเชิงตึงเชิงหนาเชิงเหลี่ยงกับมันไปแล้วหนึ่งอ่ะ แต่ว่ามันก็มีตัวมาเติมมาเกินไปปะวะ เฮ้ยเกินนะเกินนะมันมีตัวมาเติมอ่ะถ้ามันไม่มีคนมาเติมรับรองเลยผมไหวทุกตัว
ไม่ขายพีดีกว่า
ขายหน้านั่นแหละ
เล่มละ3 บาท
ขายหีไม่เงี้ย
เฮ้ย ไอ้นี่มันเกินไปนะ
เมื่อกี้ผมโดนไอสตโมะรุม นี่ขึ้นไปชั้นบน
เฮ้ยเหี้ยอะไรอีกวะคนแรงไอ้นี่รอจิ้มกู
เฮ้ย
โอ้โหเกินไปปะวะ มันจะล่อชีวิตผมสละเกินนะเกินนะ
ต้องขวาอยู่ในตัวได้แก่
เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนจะออกมา
ทุกคนครับไอ้โง่อัพมันเอามีดไปแตกไอ้โง่อัพมันเอามีดไปแตก
ไอ้นี่ไงนี่ไง ซาเกะครับไอ้ซาเกะ
LLPO เนี่ยมันโง่ครับเรามันแพ้ตัวแจกโดยตัวแจกเอามีดสับแตก เอาที่จะเอามีดไปสับเขาสุดท้ายก็แตกแล้วก็มาขอมีดกู เออ
เพื่อนเลิฟอยู่ไหนวะเพื่อนเลิฟ
ชุดเดียวชุดเดียวครับ ชุดเดียวไม่ต้องทอนคมเกินอ่ะ ปืนยิงไม่มีด้วยชุดเดียวไม่ต้องทอนนะ
เอาขอสองลิตร
ชุดเดียวไม่ต้องทอนครับมันคมเกินไหนไอ้หนุ่มเมืองทนคนหน้ามนคนเนี้ย
ระเบิดระเบิดไประเบิดไประเบิดข้างนอกเลยระเบิดระเบิด
เออระเบิดดีกว่าระเบิดดีกว่าแจกนี้กูไม่ทักละ
เทระเบิดตู้มมาใช่ไหม
ใช่
อยากได้แม็กวีได้รับโดนแม็กวีเอส
แป๊บนึงเอาขยะ
เยอะๆขอแบบเบิ่มๆนั่นน่ะ
เออเซ็ตง่ายเก่าวางมาเอาเซ็ตง่ายเก่าไปให้หมด
โดเนทแม็กวีเอส
อะไรวะ แล้วใครเป็นเหี้ยเนี่ย
มาดิมาดิ
เป็นคนหลอก
เดี๋ยวมันจะระเบิดของนะครับผมก็จะไปเก็บผมจำโล่ไว้พร้อมละ มามันแบบจะมีคนระเบิดของอ่ะ นานทีมีคนมาเล่นเฮ้ยนานๆทีผมมาเล่นมีคนระเบิดของเฉยเลยงง
เลยว่าคนไหนแจก
นี่มันออกไปละ เฮ้ย กูยิงกูก็ผิด เฮ้ย เซตอะไรวะเซตระเบิดตรงนั้นเต็มตรงนั้นเลยอ่ะ มันต้องไปละจังหวะนี้ไอ้หนุ่มเมืองทนคนหน้ามนคนอีสานต้องไปละครับ มันต้องไปนัวเนียซัวเซียปงปังแล้วอ่ะ ต้องออกแล้วป้าจังหวะนี้ต้องออกแล้วป้า โอเคโอเค โหกาดคมไม่เหลือชิ้นดีเลย ใครไว้ยิงบนตึกวะ เกินไปมันเกินไปมันยิงฟรีเกินไปละมันเกินไปละครับท่านผู้ชม ให้ตัวผมหมดแล้วว่ะมันมีแต่หัวโคตรเยอะอะ มันจะเล่นได้น้อยทีเดียวไม่ได้มันต้องเล่นนานๆหน่อย โห กูยังไม่ทันทำอะไรเฮ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยแตกแล้ว รู้แล้วทำไงรู้แล้วทำไง ไปหาเซตสิครับน้องๆหนูๆ ไปหาเซตสิครับรออะไรอ่ะ ดีดออกไปหาเซตครับน้องๆหนูๆ คือแบบอะไรเนี่ย โซน5ครับ อะไรนะกิจกรรมเอาใจสายฟาร์มโห ใช้แต่ปืนง่ายได้ปะล่ะ ถ้าเอาใจสายฟาร์มจริงอ่ะ เอาใจสายฟาร์มแล้วแบบงบน้อยอ่ะเอาปืนง่ายได้ปะล่ะ มันก็ไม่ได้ไง เฮ้ยวิดอะไรวะ วิดอะไรวะวิดอะไรวะ โห เหี้ยกูลงแล้วครับกูลงแล้วครับกูไปรับดูด้วย เต็มตึกเลยอ่ะ เต็มตึกเลยเหี้ย ดูดิ เต็มตึกเลยเกินไปปะวะ ขึ้นไปเมื่อกี้มีแต่จะตายอ่ะ อะไรอะไร แตกครับ มี150ผมแตกครับไอ้เหี้ยแตกแบบบัตเตอร์ฟักงงงบัตเตอร์ฟักงงเลยอะ แตกแบบบัตเตอร์ฟักงงหัวตัวแตกแบบงงบัตเตอร์ฟักงูเลยอะ ปะครับแตกแบบเออร์เลอร์ครับ ฮะ มีเป่าอะไรวะเมื่อกี้ ปืนผมหมดว่ะเหลือแต่ปืนบาเลตอะ ไปครับมีปืนอะไรเราก็จะเล่น แม็กก็มี2โอ้โคตรจนเลย กระเป๋าไออาร์มทำไมแม่งจนอย่างงี้วะ เซิร์ฟนี้คนเต็ม map แม่งมีแต่พวกเคียเล่นเซตใหญ่อะ เกินไปปะวะแม่งเล่นเซตใหญ่ตบผมเลยเกินนะแม่งมันจะเข้าหัวผมเม็ดเดียวอะร่วงหัวสักกระเทียมดองเลยอะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวก่อน ถ้าผมอาจจะฟุกยิงปืน50แตก อาจจะฟุกนะครับไม่ใช่แบบยิงแตก ถ้าผมมีปืนกลก็พอว่าอยู่เฮ้ย แม็กนี่ไงแม็ก เคมันรออะไรกันอะ ไม่รู้รออะไรกันอะพอนี้มึงบือปะวะ
ทำไมมันน้อยอย่างวะ
เดี๋ยวผมมาใส่ตึงกับไปใส่ตะมุนี่แหละ เคยึดเค โห ทำไมดูแล้วมันถึกๆวะ มันเซ็ตโกงผมปะเนี่ย ไอ้ใส่เตอร์โมทำไมมันถึกๆวะทุกคน มันทำไมมันถึกๆแปลกๆวะมันใช่เปล่าวะ มันถึกๆแปลกๆนะเนี่ยถึกๆแปลกๆนะเนี่ย ปืนไหนอะแม็กนี่ไง โอเคแม่งมันถือมีดอุลตร้าแมนรอผมเลยอะ เฮ้ย เย็ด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  คิดว่ามึงตึงอะ
เฮ้ย500
นี่ไงไม่ขู่ไอ้สัตว์ไม่ตัวเหี้ยนี้ยิงผม
ยิงมันยิงมัน
แม่มันยิงหัวทอกูนัดเดียวแตกเลยอ่ะ
ยิงสองไป ลงเลยลงลงทำไปก็ได้ เจ็บหัวว่ายิงกลางถนนกู
สองทีพอล่วง มีดมันแรงเกินไปปะวะ เฮ้ยมันไม่มีเซตเล่นแล้วครับทุกคน
ไอ้เหี้ยอานนท์ก๊อตอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวผมก็จะทำการระเบิดของ
เออมากูดิ
ไม่ใช่ตัวเนี้ย
เซตใหญ่มาเยอะ
ระเบิด VS ละกันผมไม่ค่อยชอบ VS สักเท่าไหร่ แล้วก็
มันระเบิดละ
ปาเลตก็ชอบอยู่ ปืนกลก็ปืนนี้ลั่นช้า ปืนนี้เอาไว้ฟาร์มปืนนี้ damage แรงอยู่แต่ผมก็จะระเบิด โห ตัวผมน้อยจังวะ เสื้อคานิกิเอาเก็บไว้ เฮ้ยพอทำไมผมมีแต่หัวผมขอเก็บตัวไว้ละกันทุกคน ผมอาจจะไม่ระเบิดตัว แต่ผมอาจจะระเบิดหัว นี่แล้วก็เป็น หัวหมานี่แล้วก็ หัวนี่หัวนี่หัวนี่นี่นี่แล้วก็หัวนาโตะ หัวยากผมจะไม่ระเบิด โหเป่านานเต็มจังวะ ระเบิดนี้ไปด้วยดาบโซโลก็ระเบิดไป ดาบนี้ดาบนี้เอาไปให้หมดซะ เฮ้ยไม่มีคนเอาของปะวะ ระเบิดปูเดียวอ่ะชารู้เรื่องกระเบื้องแตกเลย
ไอ้เฮียนี่เก็บคิวเลย
อันนี้ไม่ยืนเก็บชิวๆเลยอ่ะแล้วไม่มีไก่ตัวไหนเอามายิงมันนั่นเนี่ย มาครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Say goodbye.